พลังในลายมือจะสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีๆได้ เราควรเคลียร์พลังภายในระบบท่อจักระของเราทั้งหมดนะคะ ที่มี7จักระในร่างกายเราให้เรียบร้อยก่อน แล้วสิ่งดีๆนะคะ จะสามารถลงมาแทนสิ่งที่ไม่ดีที่เราเคลียร์ออกไปนั้นได้ ดังลูกศิษย์คนนี้นะคะ ที่อยู่จังหวัดภูเก็ต ก็มาทำชุดดัชนีนางพญาหงส์นะคะ ไปแล้วเรียบร้อยประมาณ1เดือน ก็มีผู้อุปถัมภ์ดีๆเข้ามานะคะ เป็นคนที่มีฐานะ แล้วก็เป็นแขกที่เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเป็นประจำ มีการติดต่อและพูดคุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาตามพลังที่เราสามารถดึงดูดได้ พื้นฐานคือเราต้องเคลียร์พลังกาย พลังจิตเราให้ดีก่อนนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาตามลายมือดีๆ ชุดที่เหมาะสมที่เราสามารถดึงดูดได้ค่ะ พลังภายในดีนะคะ จะสามารถเดี๋ยวนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้ค่ะ